วันนี้เรามารีวิวการสมัครสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพนะครับผมในขั้นตอนของการสมัครเลยนะครับ มาสมัครกันไปสดๆกันเลยนะครับว่ามันจะมีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ สินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ on MyMo ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวล่าสุดของออมสินที่สมัครบนแอปพลิเคชัน MyMo เท่านั้นนะครับแต่ก่อนที่คุณจะสมัครได้นะครับ คุณจะต้องจองสิทธิ์ผ่านการจองสิทธิ์หรือลงทะเบียนจองสิทธิ์กับเขาก่อนนะครับ ที่เขาเพิ่งเปิดให้ลงทะเบียนจองสิทธิ์เนี่ยวันศุกร์ที่ 22 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ซึ่ง Pepper ก็ได้ลงไปแล้วนะครับ แล้วก็ได้คิวนะครับ เริ่มสมัครได้ในแอปนะครับ วันที่ 24 พฤศจิกายนก็คือวันอาทิตย์นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ทำเรามาทำวันนี้ครับ เช้าวันที่ 25 พฤศจิกายน 67 นี้ครับ แล้วคนที่จะทำการจองสิทธิ์หรือสมัครสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับ จะต้องมีบัญชีธนาคารออมสิน มีแอป MyMo ของออมสินเนี่ยล่วงหน้าอย่างน้อยนะ 1 วันนะครับ ถึงจะทำการลงทะเบียนได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ อัปเดตแอป MyMo ของคุณนะครับในมือถือคุณให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนนะครับ สินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพตัวนี้นะครับเขาสมัครได้หลายอาชีพเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ประกอบการรายย่อย หรือว่าผู้ที่มีอาชีพอิสระ หรือว่าจะมีรายได้ประจำก็ได้นะครับ รวมไปถึงลูกจ้างพ่อค้าแม่ค้านะครับ แล้วจากข้อมูลที่ออมสินเขาเปิดเผยมาตอนแรกนะครับ ผมก็ดูแล้วว่าการสมัคร เอ๊ะทำไมมันไม่ใช้เอกสารนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะมาดูว่าเฮ้ยแล้วสรุปมันใช้เอกสารรายได้หรือเปล่านะครับ แต่ขั้นตอนการสมัครนะครับต้องใช้บัตรประชาชนด้วยนะครับ เพื่อจะต้องใส่เลขหลังบัตรประชาชนครับ เตรียมเอาไว้เลยนะครับอ่ะมาสมัครกันเลยดีกว่านะครับ เพราะว่า Pepper เนี่ยลงทะเบียนจองสิทธิ์ไปวันที่ 22 นะครับ และได้คิวรอบสมัครขึ้นเตือนในหน้าจอของแอป MyMo แล้วนะครับ เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปนะครับ มาสมัครสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ on MyMo ไปด้วยกันครับ เริ่มแรก Pepper ก็เข้าที่แอป MyMo นะครับ พอเข้าแอป MyMo แล้วนะ เราจองสิทธิ์ไปเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องกดจองสิทธิ์นะครับ เข้าสู่ MyMo ได้เลยครับ ก็จะมีแบนเนอร์แจ้งเตือนขึ้นมานะครับ ปิดแบนเนอร์ไปครับผมไปสู่หน้าหลักนะครับ เราก็เข้าระบบครับ ทุกคนเห็นไหมครับ อันนี้เป็นหน้าหลักของแอป MyMo ใช่ไหมครับ ของผมนะ ตรงรายการแจ้งเตือนนะครับ ทุกคนจะเห็นว่าโปรดยืนยันรับสิทธิ์การสมัครสินเชื่อนะครับผม สินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ on MyMo วงเงินสูงสุด 50,000 บาทนะครับ ต่อคนนะ ดอกเบี้ยนะครับเป็นเรทคงที่นะครับ 0.75% ต่อเดือนนะครับ ก็คลิกที่กล่องข้อความก็ได้เลยครับ เราก็คลิกเข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะเข้าไปสู่ขั้นตอนการสมัครสินเชื่อแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ นี่มันจะมี 3 ขั้นตอนหลักๆนะครับ ผมอยู่ข้างบนนะครับ แต่หน้าแรกของขั้นตอนสมัครเนี่ยเขาก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ สินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ on MyMo เพื่อเป็นเงินทุนในการหมุนเวียนประกอบอาชีพนะครับ หรือนำไปชำระหนี้นอกระบบก็ได้นะครับ หรือว่าหนี้ที่มีอัตราดอกเบี้ยสูงกว่าตัวนี้ เพื่อมาหมุนใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้ครับแต่อย่าลืมนะครับทุกคนเขาย้ำไว้นะครับว่าให้กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับไม่มีอะไรหน้านี้นะครับกดปุ่มสมัครได้เลยครับหน้านี้ครับอย่างที่ Pepper บอกนะครับกรอกเลขหลังบัตรประชาชนนะครับพอกรอกเสร็จนะครับมันจะขึ้นถัดไปเป็นหน้านี้นะครับเป็นหน้าตรวจสอบข้อมูลการสมัครครับจะมีชื่อนามสกุลของเรานะครับทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็มีวันเดือนปีเกิดนะครับแล้วก็หมายเลขบัตรประชาชนรวมถึงที่อยู่นะครับที่เราเคยแจ้งไว้ที่ธนาคารออมสินนะครับแล้วก็จะมีอาชีพของเราขึ้นให้นะครับสถานที่ทำงานเบอร์มือถือนะครับรวมถึงอีเมลที่เราให้ไว้นะครับส่วนมากข้อมูลตรงนี้จะเป็นข้อมูลที่เราเปิดบัญชีไว้กับธนาคารออมสินและอัปเดตให้ทางธนาคารเขาได้ทราบครับซึ่งเขาจะมีดอกจันตรงนี้นะครับที่เล่ามาเมื่อกี้หากต้องการเปลี่ยนแปลงข้อมูลนะครับซึ่งถ้ามันไม่ตรงเนี่ยกรุณาติดต่อที่สาขาธนาคารออมสินนะครับคุณต้องไปแก้ไขให้เรียบร้อยก่อนนะครับเสร็จแล้วนะครับถ้าเราถูกต้องไม่มีอะไรแก้ไขนะครับกดปุ่มถัดไปด้านล่างครับพอกดถัดไปครับหน้าจอจะมีกล่อง pop-up ขึ้นมาครับบอกว่ากรุณาตรวจสอบและยืนยันข้อมูลของท่านหากต้องการเปลี่ยนแปลงข้อมูลกรุณาติดต่อสาขาธนาคารออมสินนะครับของผมก็ยืนยันข้อมูลถูกต้องครับกดเข้าไปเลยครับพอมาหน้าถัดไปแล้วนะครับไม่ยากเลยครับเขาบอกว่าเลือกวงเงินสินเชื่อที่ต้องการขอครับผมก็จะมีวงเงินสินเชื่อ 50,000 บาทอยู่ด้านบนสุดนะครับ60 งวด 9% ต่อปีนะครับก็ผ่อนเดือนละ 1,209 บาทครับส่วนด้านล่างลงมานิดนึงนะครับวงเงินสินเชื่อถ้าเราเอา 30,000 บาทนะครับก็จะผ่อน 60 งวดเหมือนกันนะครับดอกเบี้ย 9% ต่อปีนะครับผ่อนเดือนละ 725 บาทนะครับผมส่วนด้านล่างลงมาอีกนิดนึงนะครับถ้าเอาวงเงินสินเชื่อที่ 20,000 บาทนะครับก็ผ่อน 60 งวดเหมือนกันนะครับ5 ปีนี่เองนะครับดอกเบี้ยเท่ากันนะครับ 9% ต่อปีนะครับจะผ่อนต่ำลงมาอยู่ที่ 484 บาทต่อเดือนนะครับแล้ววงเงินสุดท้ายครับก็วงเงินสินเชื่อ 10,000 บาทนะครับจะผ่อน 60 งวด 9% ต่อปีเช่นกันนะครับยอดผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ 242 บาทต่อเดือนครับนี่ครับทั้งนี้ขั้นตอนนี้นะมีหลายคนสอบถามมาพี่หนูก็ไม่รู้ว่าจะกู้เท่าไหร่นะครับจริงๆแล้ว Pepper แนะนำว่าให้กดไปตามที่เราจำเป็นจริงๆนะครับหรือว่าอย่างผมเนี่ยผมกดไปที่ 50,000 บาทก่อนนะครับถ้าเรายังมีความสามารถกู้หรือแกปการกู้นะครับแต่ว่าไม่ถึงเนี่ยเดี๋ยวระบบมันปรับลดอัตโนมัตินะครับแต่ถ้าใครไม่สามารถกู้ได้หรืออะไรยังไงเนี่ยมันปฏิเสธอยู่แล้วครับผมเลือกที่ 50,000 บาทแล้วก็กดถัดไปนะครับผมพอมาหน้าถัดมานะครับมันก็จะเป็นย้ำรายละเอียดสินเชื่อของคุณนะครับจำนวนเงินกู้นะครับ 50,000 บาทนะครับผม60 งวดผ่อนเดือนละ 1,209 บาทต่อเดือนนะครับวิธีชำระเงินนะครับจะตัดบัญชีอัตโนมัตินะครับแล้วก็จะขึ้นบัญชีที่เรารับโอนและก็ชำระคืนเงินกู้จะเป็นบัญชีของออมสินที่เราพ่วงกับ MyMo นี่แหละครับเสร็จแล้วอ่านเสร็จแล้วนะครับผมก็กดถัดไปครับก็จะมาสู่หน้าถัดไปนะครับเขาบอกว่าเป็นหน้าสมัครสินเชื่อเหมือนกันนะครับแต่จะเป็นหน้าข้อกำหนดและเงื่อนไขการใช้บริการผลิตภัณฑ์ก็คือสินเชื่อตัวนี้เนี่ยสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนสร้างงานสร้างอาชีพออน MyMo ตัวนี้นี่เองนะครับโอ้โหก็ลองอ่านดูอีกทีก็ได้นะครับจะมีคุณสมบัติผู้กู้นะครับเราเคยเล่าไปหลายคลิปแล้วนะครับอ่ะพอเราอ่านเสร็จทั้งหมดนะครับในขั้นตอนนี้คุณก็มาติ๊กที่ดวงกลมๆด้านล่างติ๊กถูกนะครับ ติ๊กถูกปุ๊บก็จะมีปุ่มยอมรับขึ้นนะครับสีชมพูนะครับผมกดยอมรับครับผม พอกดยอมรับก็จะมาหน้าถัดไปครับเป็นหน้าของความยินยอมในการเปิดเผยข้อมูลโดยวิธีการผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะครับหน้านี้ครับเหมือนกันครับทุกคนก็อ่าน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 ไปนะครับว่าชื่อเราตรงไหมโน่นนี่นั่นนะครับแต่ส่วนมากจะตรงอยู่แล้วนะครับแล้วก็พอเลื่อนลงมาล่างสุดก็จะมียินยอมกับไม่ยินยอมผมก็ติ๊กที่ยินยอมนะครับมันจะมีหน้าต่าง pop-up ขึ้นมาครับว่ายินยอมให้เปิดเผยข้อมูลเครดิตนะครับผมคุณยินยอมนะอ่ะก็กดยินยอมครับแสดงว่านี่เช็คเครดิตบูโรนะครับมาหน้าถัดไปนะครับมันจะส่งรหัส OTP นะครับมาที่เบอร์มือถือที่เราลงทะเบียนไว้นะครับก็คือเครื่องที่เราผูก MyMo นี่เองครับเราก็กดที่ปุ่มถัดไปนะครับเสร็จแล้วครับรอรหัส OTP ขึ้นมาครับก็รอ SMS นี่เองของผมมาแล้วครับทันควัน 41423อ้าว แต่ละคนจะรหัสไม่เหมือนกันนะครับเสร็จแล้วก็มากรอกนะครับมากรอกเสร็จก็กดปุ่มถัดไปครับผม ถัดไปแล้วนะฮะก็จะมาสู่หน้าถัดไปเป็นความยินยอมในการเปิดเผยข้อมูลโดยวิธีการผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะครับผมก็ลองอ่านข้อมูลของเราไปนะครับพอมาถึงด้านล่างสุดนะครับก็กดที่ปุ่มถัดไปครับนี่แหละครับพอมาถึงขั้นตอนที่2คือธนาคารพิจารณานะครับส่วนขั้นตอนสุดท้ายที่ยังไปไม่ถึงก็คือขั้นตอนการทำสัญญานะครับสำหรับคนที่ได้รับการอนุมัตินะครับ นี่วันนี้นะครับในการรีวิวการสมัครนะครับผมจะจบที่ขั้นตอนที่2นะครับก็คือสมัครเสร็จแล้วครับอยู่ในระหว่างการพิจารณาครับมันไม่เอาเอกสารอะไรเพิ่มเติมจริงๆด้วยครับทุกคนแสดงว่าเขาใช้ AI ในการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับแล้วก็ผนวกกับการวิเคราะห์บูโรของเราครับผมในทั้งนี้นะครับขั้นตอนนี้เขาบอกว่าอยู่ในระหว่างการพิจารณานะธนาคารอยู่ระหว่างการพิจารณาคำขอสินเชื่อและจะแจ้งผลภายใน3วันนะครับผ่าน SMS แล้วก็ใน MyMo ในกล่องข้อความในแอป MyMo นี่เองนะครับกรุณากลับเข้ามาที่เมนูนี้อีกครั้งนะครับเพื่อดำเนินการต่อนะครับแล้วก็ย้ำว่าธนาคารไม่มีนโยบายสอบถามข้อมูลส่วนตัวนะครับเช่นรหัสผ่าน MyMo หรือว่า OTP รหัส OTP นะครับผ่านช่องทางใดๆนะครับ กรุณาเก็บรหัสผ่านเหล่านั้นนะครับ ไว้เป็นความลับนะครับ สรุปแล้วผมสมัครเสร็จแล้ว ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนรอผลพิจารณานะครับ น่าจะ 3-5 วันทำการนะครับ ทุกคนไม่รวมเสาร์อาทิตย์นะ ยังไงพวกเราเอาใจช่วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผู้ชมช่องนี้ทุกท่านนะครับ และขอให้หมดหนี้หมดสินไวๆทุกท่านครับผม ลืมนะครับไปเจอโฆษณาสินเชื่อทางออนไลน์ไม่แน่ใจว่าของจริงหรือของปลอมนะครับแคปหน้าจอนะครับส่งมาให้พวกเราตรวจสอบมาให้พวกเราดูได้นะครับทาง inbox นะครับทางข้อความนะครับของเพจที่ชื่อเดียวกับช่องเราครับ Pepper Mochi Variety ได้ครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับ